อันนั้นเฮีย
เนี่ยไปนึกอันเฮาก็ไปหา QR code นะอีสแกนนะ
เนี้ย ไปพาก่อน ไป
เอาให้กิมเฮ็ดก็ได้วึ
บ่ได้ต้องไปสแกนนะก่อน
01
5 4 8 2 5 0 5ว่าอันนั้นบรรลุเฮ็ดให้เราลำเฮ็ดเราบ่ได้
เฮ้ย
ต้องไปสแกนนะ
ออมสินหรือยัง
แต่มันเฮ็ดมันให้ได้บักโหนให้ได้แต่เฮาต้องสิเฮ็ด
เอามาซื้ออะไรกันเนี่ย ฮะ มาซื้ออะไรกัน
ล้างก่อน
เอาไม่ปาก <laughs> ซื้อน้ำแข็งเหรอ
เขาได้ละปะ
เอาอะไรครับหลวงพี่
ของค่อย 50ละ
50 กับ 50กับ80กับได้
เออ
130
130
เหลือกี่แก้วของผมซานะ
ซอยนางซอยอุ่นวันดีดิ
อืม
นี่หลวงพี่ หลวงพี่หิวซาหรือเปล่า
Et
เอาหายเก็บบอหรือว่าใช่ไหม
เอามาซื้ออะไรกันเนี่ย
ฮะ
ฮะ
บางเจ้าเขาหายเก็บหายเก็บบ่
มาซื้ออะไรกัน
หายบ่
เอาไม่ปาก
บ่
โอเค
บ่หายนะหล่อบึ้งอยู่นะอีหมาหยังเนี่ยเขาจ้องโทรศัพท์อยู่นะเพิ่นดิ
เหรอ เอาอะไรครับหลวงพี่
Dada, le mari à Métia, il coupe les
ไปยัง
บ่
biens.
ไปไปไป
เออ
บึดนึงเนี้ยมีเขาเฮีย
บ่มา
เหลือกี่แก้วของผมซานะ
<laughs> เอาเร็วๆแม่โอนยัง
เบาหวานเข้าจนคืนแล้ว
มาเอาให้มันเบิ่งลงทีนะ มา เอาไปได้แล้วบ่เนี่ย
เบาหวานเข้าจนคืนเราเกินอย่างไปบื้อเฮีย
เอามาเบิ่ง ลงทีแล้วห้ามว่าคุยตัวอีกเนี่ย หลวงพี่ ดิ้งเอสเปรสโซ่
Drink espresso.
เอามาซื้ออะไรกันเนี่ย
C'est où ça, nous?
หลวงพี่มันอย่างกับมังดิ้งเอสเปรสโซ่
เอาอะไรครับหลวงพี่
C'est où ça, nous?
มวยเบิ่งเด้อ
Ah, c'est le.
เอสเปรสโซ่สองแก้ว เห็นบ่
เหลือกี่แก้วของผมซานะ มาแล้วครับนี่
โอ้
เออจบแล้ว
ยถ่ายคลิป
จบแล้ว
ลงทีปัญหาลงทีน่ะ
บ่เป็นคลิปเฮ้ยก็ลูกพี่ไหนจะรู้ป่ะ
ลงทีบ้านเอ้ยคือว่าคุ้นๆเออ
บันเดินนะ ค่อยนำมาแวะเขาบันเดินนี่ซิ หลวงพี่อะไรครับ
Dada, le mari à Métia,
เอสเปรสโซ่สองแก้วมึง ก็
il coupe les herbes, Nadia?
ค่อยไปซื้อสา
เขาก็ซื้อได้ปะเนี่ยเนาะ
หลวงพี่ไปซื้อเอสเปรสโซ่ค่อยไปซื้อสา
ต้องทีดูที่เราว่าได้เคี้ยวน้ำข้าง
หลวงพี่ดูด
ล้างจาก แสดงว่าบ่มีให้เอากาแฟไปฮาวายไว้จิ
บ่รู้ว่าไปซ่องคนเดี๋ยวละ
เออ ก็บ่แม่นลงทีนี้เนาะมากินก๋วยเตี๋ยวไปเลยนะ
บ่นะ
เอา
อันนี้บ่ค่อยมาแล้ว อันนี้มาไหม
เนี่ย
อันนี้แล้วแล้วนะแล้วแล้ว คุยกันแซ็กค่าเองเขาดีอ่ะ เอาให้หาเอาก่อนไง เออคุยให้หาเอาก่อน
ราคาคลิปอ่ะ
บ่ได้รักหายไปหอมกัน
ดีนะ
ไปหายเลยลงยีซื้อเอสเปรสโซ่เนี่ย คุยให้รัดคิวก่อนวะ
เออ
เออ
แต่ที่จ้องจะหาจองฮานนเยอะไปหน่อย ไอ้ปากกาให้ตรงๆ
เมื่อวานนี้มีอยู่ ที่นี่ไม่มีซานะ ผู้นั้นก็ได้ขู่จะได้วะ
ชาน้ำชาไอ้นั่นน่ะใบชาไอ้นั่นน่ะนะ
เออ
ชาลมดีอะเหรอ
คุยเบาอยู่เมื่อวานเนี่ย เร็วบล็อก ได้ปะบ่ได้อันนั้นนะวะ ตายได้ปะ
เบียร์ไปเขาบ้านของมันดีเออได้ น้ำนี่อันไม่ได้ดื่ม บ้าไอ้ทำมันพูด
เอ้าคุยไว้ตายวะ
ไอ้กินหาบ้าเลยนะเดี๋ยว
ได้ปะ ที่นี่ไม่มีซานะมัน
โอ้ยมีเบียร์ วันนี้วันพระห้ามกิน
โอ้บรรทัดเนี่ย
เมื่อคืนนี้ไปน้ำข้าวปะ
ไปไหน
ไองานนั้น กีฬางานนั้นฉลองกีฬานั้นไอ้อะไรกะ
บ่ได้ไปนะ
บ่ไปน้อง
สลองได
อุ้ยเขาฉลองอยู่ฟ้าคานะ
บ่
เออ แต่ ค่อยเต้นงานกาชาดเบยแล้วงานนั้นของดีฟ้าคาซ่ามือดนตรีมันดีจัง
นี่ๆๆหูก็เออนี่นะ
ได้ไปนำเข้าบ่
บ่เขามาซื้อวัน
บ่แม่นอันบอกเพิ่ง
บ่ได้ไปบ่ได้ไป
งานของดีฟ้าคานะ
บ่
ดนตรีมันประมาณเด้
วงยัง
วงสแตมแล้วก็ไอ้ซื้อยังก็มานะ
อ้าว
ไอ้นักร้องดังๆก็มาอีล่ะ ถ่ายคลิปเท่าไหร่กันนะ
ได้ฮู้ได้ปะบ่
ฮะถ่ายคลิปเท่าไหร่กันเนี่ย
ฮู้ได้ฮู้ นะค่อยให้เบิ่งนะฮู้ได้ปะแม่นบ่วะ ผู้เป็นเสียวนะ
ครูเมย์มั้ง
บ่แม่น โอ้
ครูบ้านเชี่ยวมีหลายคน
ซื้อหามา
ชื่อกวางก็ครูบ้านนา
บ่แม่นบ่แม่น
เออคิดเศร้างามบ้านนาล่าจังเลยเลยนะ
หือ หน้าใด
อ้าวบ้านนาไรเดียวไง น้องอันก็ได้อันดับหนึ่ง
โอ้ติ่งหนึงอะบ่เบาแฮะติ่งหนึงคนสุดท้ายมีบ่
<laughs>
<laughs> อันที่บ่ดังไง
สาวดังไปหมดแล้ว
ดังบ่ไหววะ
มีให้มาซอยเมย์เฮ็ดเวียก
ดังบ่ไหวแฮะ
ลูกชายก็ใหญ่แล้ว
เดี๋ยววะ
ให้ลงคลิปเดียวหรือคลิปไฮดินเดอร์ซื้อ
อุ้ยคุยบ่เลียวนะ
ยังมาฮัด
บ่ขู่นั่นนะ
มันต้องเลื่อนช้าๆหน่อยดูไม่ทันเนี่ย
เอาหายดิ้นไปดิ้นมาเนาะ
ชา ชาเนี่ย
ก็เขาบอกคุย
จะป้อม